นี่ก็เสียบอยู่ได<ค><ค>้นี่ไข่มันคือดีว่ามันนุ่มหืมจะเป็นแม่อันนี้มันเนี่ยจะเป็นเลือดอ,อ้อมอันนั้นวิธีเอาแม่มันออกเนี่ยสาวน้อยจัดการเดี๋ยวมาดูกันมาเช่าเฮ็ดกินแบบใดมันจะสีแซ่บเนี่ย ว่าอิ่ง่ายใครมันงาไม่เหรอคั่วกลิ่นบ่แตกเนาะอันนี้ห้องไข่ห้องอ่อนตะบิดอันนี้ฮะค่ะคอยเบิง่งยู่โดนเจ็บเจ็บฮะโดนเปล่าฮะห่างมักไง่ยอันนั้นดิเธอไข่ซีบูเป็นอีเบวเอาตัวสั้นอยู่องกลางตัวยาวโอ้ อันนี้ลูกหัวยากกับย่างลูกไข่มทุกคนเห็ดอันนี้ไปจนแมมออกเบิดเอามาดูกันตอนที่เขาออแอมมันออกเบิดแล้วว่าไข่ไม่สีหลกันเลย นี่ทุกคนหลังจากเที่ยวขึ้นมาจากกระซามแล้วนี่ปตาตงไข่กมดดกคนสดๆไปเอามา,ไป,าไ,ปไปเข้าไปไปเฮ็ดกินกันก๋วยหรือแกงก็ว่ากันไป เ่ายกาขั้ลวลงไปมาต่อกันทีดาทำนิดหน่อยหอมลงไปเลยเขาย่างมากมายลิขิตพี่จ้าขวดไปไปเลย เอ็ดในในมันก็ะแทกเห็นม,มันสดชิมอืม,ม,อมโอเคแซม่มน้ำปลานิดหน่อย Oke. kìm Đây. Ăn